สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปุ้ยพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดตอนกลางคืนนะคะ เห็ดนางฟ้าจ้ะ ถ้าปล่อยไว้ตอนเช้าอ่ะ มันจะบานเยอะ ดอกมันจะใหญ่จัด เพราะนี้มันก็ใหญ่แล้วอ่ะ เนี่ย กลีบดีดไปแล้วซะแล้ว เดี๋ยวเราก็เก็บเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวไว้เช้า เช้าก็เก็บได้ เพิ่งออกเยอะ ที่มันเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็ เคลียร์ออกนิดนึง ทำความสะอาดหน้าก้อนนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ได้แล้ว ปุ้ยจะเก็บเก็บกลางคืนรอบนึง แล้วก็เก็บตอนเช้ารอบนึง เพราะว่า พอมันใหญ่ก่อนอย่างเงี้ย ปุ้ยจะต้องเก็บแล้วอะค่ะ ถ้าไว้เช้ามันก็ใหญ่จัดไม่สวยนะคะ ประมาณนี้เนี่ย กำลังพอดีพอดีนะ หลังจากที่เราเก็บ เก็บเห็ดออกมาแล้ว ถ้ามีลักษณะ แบบว่าตรงนี้มันหักอยู่ข้างในหน้าก้อนนะคะ เราก็ใช้ช้อนเนี่ยนะคะ แคะแคะทำความสะอาดออกมา เพื่อไม่ให้มันเน่าคาหน้าก้อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีพวกหนอนเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย หนอนมาแล้ว หนอนเห็ด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีหนอนแบบเนี้ย มันก็จะกัดทำลาย ทำลายใย ใยของเห็ดนะคะ ที่ เขาทำหน้าที่เดินอยู่ในก้อนอย่างเงี้ย ทำลายก้อนเห็ด เราเก็บปุ๊บแล้วก็ ทำความสะอาดเลยนะคะทุกครั้ง อันนี้ก็น่าจะพรุ่งนี้นะคะ พอเราต้องเก็บกลางคืนรอบนึง แล้วก็ตอนเช้ารอบนึง ส่วนวิธีรดน้ำปุ้ยก็จะรดกลางคืนแบบนี้ค่ะ ประมาณทุ่มสองทุ่ม เวลาเก็บเห็ดเสร็จแล้วปุ้ยก็ จะรดน้ำตามเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆ สวยอ่ะ อันเนี้ย เก็บเลยก็แล้วกัน นี่ แล้วก็ทำความสะอาดตามเช่นเคย ครึ่งตะกร้าแล้วจ้า เดี๋ยวถ้าวันไหน เห็ดออกเยอะๆ ถ้าเหลือ จากการส่งแม่ค้าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวปุ้ยจะพาทุกคนมาทำแหนมเห็ดอร่อยมากค่ะ พอทำแหนมเห็ดปุ๊บ แล้วปุ้ยก็จะแปรรูป เนี่ยจะแนะนำเพื่อนๆว่าเอามาทำอะไรกินอร่อยนะคะเพื่อนๆ พอปุ้ยลองทำแล้ว สำหรับปุ้ยนะคะว่าอร่อยมาก เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากทำแหนมเห็ดนะคะ แนะนำให้ทำเลยค่ะ อร่อยค่ะ แบบนี้เราก็จะเก็บเลยนะคะ เพราะว่ามันบานเต็มที่แล้วเหมือนออกเต็มจุกหมดแล้วอะค่ะ ไม่ไว้เช้าค่ะ ไว้เช้าดอกใหญ่เกินไปไม่น่ากินนะคะ เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ แมลงหวี่มันกลัวนะคะ ช่วงเนี้ย ช่วง หน้าฝนอากาศมันชื้น แล้วพอ ฝนหยุดตกแล้ว ก็ใช่ว่าแมลงหวี่จะหายไปซะทีเดียว เนี่ยไม่ค่อยสวย แมลงกัดกินแมลงเยอะมาก มันมีตัวมอดน่ะ คอยจะมากินหน้าก้อนเห็ด ตัวมอดเล็กๆ ตัวมอดชอบมากิน แล้วก็ ก้อนเห็ดก็ เสียหาย เกือบเต็มตะกร้าแล้วค่ะ หนึ่งตะกร้านี้โลกว่าค่ะทุกคน หนึ่งตะกร้านี้จะโลกว่า แต่ยังไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูโซนอื่น ยุงเยอะมาก รีบปุ้ยเปิดน้ำไว้แล้วว่าจะรดเห็ดตอนคืน เรามาดูโซนนี้ โซนนี้มีไหมเอ่ย มีนะโซนนี้ดอกใหญ่ด้วย ว้าว ใหญ่จ้า เนี่ยหนอน กวนอีกตามเคยหนอนนะตลอดเลย เก็บเต็มแล้ว นี่อีกดอกหนึ่ง อีกจุกหนึ่ง โอเคค่ะเพื่อนๆ ปุ้ยก็ได้เก็บหมดแล้วนะคะ คลิปนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ รักและคิดถึงเสมอนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาดูคลิปปุ้ยแล้วก็ให้กำลังปุ้ย ให้กำลังใจปุ้ยมาตลอดเลยพูดติดๆกันขัด ไม่ได้ลงคลิปมานานเลยพูดผิดพูดถูก ยังไงก็ปุ้ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเพื่อนๆบ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า